อืมเบิ่งดู
เบิดแหละ
เบิ่งเลยเอาบ่กินบ่ลูกชิ้นน่ะเอาบ่ เอาบ่ สบายดีป่ะลุงก่อนลูก
สวัสดีป้าลุง
โดยไปล้างมือก่อนปะ
ล้างมือ
ล้างมือก่อนเด้อ
เอาไว้มันหนาวอ่ะ
เดี๋ยวมันหนาวสบายดีก่อนลูก
ไอ้ เราซื้อหาวลูก โดย
โลบ๊ายบาย อืมๆจุบของมือบนเช้าโอ้ย เอา สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะ พบพ้อกันยามเช้าพี่น้องเอ้ย กำลังสิเตรียม อ่าอุ่นปิ้งไก่เนาะพี่น้องเอ้ย เตรียมเอาแนวอยู่แนวกิน อ่าให้อานนท์น้อยตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันคานพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อวันจันทร์น่ะพาวแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้ป้าดุงเบิ่งเนาะ ทางอันพอแสนซื้อ ปิ้งไก่มาพี่น้องเอ้ยเนาะสิอุ่นแล้วก็สิสับให้เพิ่น อ่า ขอปรุงหม้อนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ขวดหนึ่งก็อุ่นเส้นเนาะ อุ่นเส้นกับหมักสาลี่พี่น้องเอ้ย เอาปิ้งไก่อุ่นก่อนบัดนี้เนาะ ตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้ป้อนข้าวเพิ่นอยู่ เจ็ดโมงครึ่งต้องได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อฮอดพุ่นเนาะ แปดโมงให้ฮอดพี่น้องเอ้ย ตั้งเวลานำเพิ่น เตรียมมื้อนี้มื้อนี้เอาเป็นข้าวเหนียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมข้าวเหนียวไปให้เพิ่นมื้อนี้ อืม อ๋อตัวเสร็จ หมักสะดีเพิ่นก็กินไปแล้วหมากหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิปอกเอาใส่ปิ่นโตให้เพิ่นเนาะ เอาปิ่นโตก่อนพี่น้อง ปิ่นโต ซี่ อันนี้ก็ปิ่นโต ทงกับข้าวเพิ่นพี่น้อง เตรียมให้เพิ่นก่อนยังสิป้อนเนาะ ว้ายมาแล้ว
นุ่นกินข้าว
นอนกินข้าวบ่ลูก
นุ่นจะบอก ให้
ว้าวเบิดเลยหมากสาลี
บ่อยากนอน
<laughs> เป็นหยังลูกบ่บ่อยากนอนบ่อยากนอนอยู่โรงเรียนนะ โอ้น่ะสบายดีป้าลุงเลยลูก มื้อนี้กลายเป็นยุงแล้วมื้อนี้เป็นยุงลายได้มื้อนี้นะ ยุงลาย มาลายบ่นี่เพิ่นฮ้องมาลายสบายดีป้าลุงบ่ลูกไว้สบายดีสบายดีป้าลุง <laughs> สบายดีก่อนสบายดีก่อนดูจ้าไว้ไว้ ไว้มาดูจ้าลุงก่อนไว้ลูกไว้ป้าลุงเบิ่งเจ้าอยู่ในลูก ไง ถ้าไปโรงเรียนมานี่เพิ่นว่าอายพี่น้องเอ้ย
แม่อยากเบิ่งด้วยจ้าจ้า
อืมเบิ่งโทรศัพท์เบิดเลยเอาบ่กินบ่ลูกชิ้นเอาบ่
บ่ได้
เอาบ่ สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สวัสดีป้าลุง
โน้ยไปล้างมือก่อนปะล้างมือก่อนเด้อ
น่า ช่องแม่เนี่ย
โอ้กล้องเมตันทางมาลูกมาเอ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 ้ยกล้องเมตันทาง มันอยากล้างมือพี่น้องเลยโอ้ ขึ้นไปล้างมือ บืนขึ้นเอาพี่น้องมันสูง <laughs> เอาลงมาลูกใช่ใช่ใช่ กินบ่ลูกชิ้นกินบ่ เอออยากกินกุ้งปลอมกุ้งปลอมเอ้าเฮ้ยไอ้แท้พอซื้อกุ้งปลอมมา อ่ะเดี๋ยวแม่มาพริกปิ้งไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพิ่นอายพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นไปเฮียนนี่บอกให้สบายดีป้าลุงมีแต่ว่า โอ๊ยนนอายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยว่าเมื่อก่อนก็สบายดีง่ายอยู่บัดนี้รถคือว่าอายว่าหยังพี่น้องเอ้ยเนาะอืมตั้งกล้องไป อึ๊บ เตรียมเอาลูกชิ้นมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้กูน่ะกินหมากซีดีจนเบิดเป็นหมากสิกินข้าวอยู่บ่เด้นี่เนาะ เอา เอา ลูกชิ้นไปให้สองสามไม้เนาะ แล้วก็สิเอาปิ้งไก่ให้พร้อมพี่น้องเอ้ย อืม อืมปิ้นโตสิเป็นแนวกินเนาะ ส่วนอัน ส่วนข้าวนั่นก็สิเอาเป็นติ๊บพี่น้องเลยเนาะเอาเป็นติ๊บไปให้เพิ่น เพราะว่าอยู่โรงเรียนเพิ่นบ่บ่ได้มีข้าวให้ได้พี่น้องเอ้ย ก็แล้วแต่เราเลือกเนาะมีหลายโรงเรียนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโรงเรียน เพิ่นบ่ได้มีข้าวให้เนาะเราก็ต้องเตรียมไปเองพี่น้องเอ้ย เตรียมไปเองเรา
นุ่นบ่อยากไปโรงเรียนเลยนุ่นยาเลย
<laughs> คือเว้าคักเว้าแน่แท้ บ่อยากไปโรงเรียนนนยาแล้วเพิ่นว่ายาจั่งใดลูกยังบ่ทันได้เป็นหนังสืออยู่
อยากไปโรงเรียนแหละ
เจ้าเป็นได้ซะหนังสือน่ะ
เรียน
เป็นได้โอ้เก่งแท้ว่ะ คือมาเก่งแท้ว่ะ กินบ่เส้นนี่ พอจะซื้อเส้นมาเป็นตาไอแท้คือมีแต่น้ำมันเลือบๆติ๊บข้าวเอาเป็นติ๊บไปพี่น้องเนาะใส่นี่
หนึ่งสองสา
อึบอึบอึบใส่อึบ ซับไก่ก่อนพี่น้องซับไก่หน่อยก่อนเนาะ นับฮอดใส่ละหากันนับฮอดหาบ่ หากันนับฮอดหาอย่างยาเด้เออ ต้องนับฮอดร้อยผู้ อย่างยา เป็นหนังสืออ่านหนังสือออกผู้ อุ่นจะซื้อดอกพี่น้องเนาะไก่เฮากะ พักก่อน ไอ้นางนะ
เจ็บท้อง
เจ็บท้องมาอยากไปโรงเรียน โอ้ยว่าแนวนั้นเนาะบัดนี้เนาะ เจ็บท้องมาอยากไปโรงเรียนว้าพี่น้อง ถ้าว่าบ่ได้ไปได้ซะ ถ้าว่าบ่ได้ไปแล้วบ่ได้เจ็บบ่ เอาหม้อไหนมัน ต้องซับก่อนเนาะ อ่าไผมามาแล้วบ่ลูกตื่นแน่ <laughs> ไผว่าเป็นลูกของป้าเพ็งพี่น้องเนาะลูกของอัน มาบุญเผยเพิ่นกับอ่าป้าเพ็งพี่น้องเอ้ย
มันกินไหนนี่
ไก่เนาะเอาไก่ ซับไก่ให้เพิ่นก่อน อันนี้เอาเอาไปไปกินอยู่โรงเรียนเนาะ เออเบิ่งโทรศัพท์ลูก เบิ่งแล้วจักหน่อยก็ไปเรียนแล้ว อ่าเบิ่งน้ำกินข้าวน้ำบ่ โดยแต่ฉันแม่บ่ให้เบิ่งนะ
โดย
อืมแนวนั้นเนาะ อืมเดี๋ยวแม่ป้อนข้าวเอาน้ำ เอาน้ำพอได้ลูกเอาน้ำพอเด้อเด้อ อืม ซีมเบิ่งน้องแซ่บอยู่เนาะ อืม อืมป้อนป้อนข้าวอันนู้นก่อนเนาะ อันนี้อุ่นก่อนเลย อุ่นมาอีก นี่เอาลูกซีนกับอัน ไก่เนาะไปให้เพิ่นมานี่พี่น้อง ซีนกับไก่ นี่ โอเค หมักสาลีเนาะเบิ่งพันหมักสาลี
คนก็จะ ไม่อุ้มกระตุ้น
เออมอดไว้การ์ตูนนะลูก การ์ตูนก็มอดไว้ถ้าเบิ่งโทรศัพท์ได้มอดการ์ตูนไว้ลูก โทรทัศน์ก็มีแต่การ์ตูนพี่น้อง <laughs> เบิ่งโทรทัศน์โทรศัพท์ก็การ์ตูนอีก
ตายจน
อืม
อันนี้ไม่บ้าหัวน้อง
เพิ่นเบิ่งน้อยนึงเนาะ ก่อนเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย อ่า อึ๊บอึ๊บโอ้หมักซีดี หอมพี่น้องหมักซีดีหวานเนาะ หมักซีดีไทย อืม แซ่บแซ่บหวาน หมักซีดีแบบนี้จะ ชาวพอแล้วปลูกไว้อย่างพี่น้องเนาะ อืมพันให้น้องก่อน อืม
มัน
หอมบ่
มันว่าตาล
เมื่อทานแล้ว
เออ
เออเออเออเจ็บดอก
อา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 
อย่าดื้อได้ลูกอย่าเล่นได้นะแม่
ไอ้นู่นไปนั่งเฮียนบ่
โดยลูก นนไปโรงเรียนเนี่ยแม่สิป้อนข้าวกินบ่หมักสะดีตัวนี้นี่หึ
กิน
กินเนาะ อืมเฮ็ดได้ไดก่อนลูก
บาเบอันเบนี่บ่มบาเบนี่บ่ม
เออ อ่ะเฮ็ดได้ไดเอา อุ้ย อุ้ยอุ้ยไอแท้
ตรงนี้บ่มีว่ะ
ตัว ตัวนี้เอาไปกินอยู่โรงเรียนตัวนี้อ่ะ เอาตัวนี้แบ่งกันกับแพรวาเด้อเด้อ อัดเป็นบ่ละบัดนี้ เบิ่งเบิ่งแม่อ่านให้ลูก นี่อ้าวอ้าวอันนู้นบ่เอาบ่ลูกอ่ะ เดี๋ยวจ้า
จ้า
อ่ะแพรวาลูกจ้าโดย
มันเป็นที่
ไป ไป แม่ป้อนข้าวลูกเด้อป้อนข้าวก่อนยังไป โรงเรียนเนาะ อืม ก่อนพี่น้องเตรียมไว้ก่อนเนาะจงมันลืมพี่น้องเลย ไปฮอดเวลาไปแล้ว ขึ้นรถน้ำพ่อลูก
ไปนั่งเรียนขึ้นไปนั่งหน้า
โดย มื้อนี้ไปโรงเรียนก่อนมื้อนี้ลูก ไป มาแม่อุ้มขึ้นมา
จะไปมาเลย
โอ้แม่นุ่นมาหับเอ้ยอย่าพาก่อนท่านได้ขึ้น <laughs> ไป
บอกไปเรือนเลยอยากจะยาเลย
เออไปขึ้น โดยขึ้นแล้วไปแล้ว
มันนี่มีตลาดได้มันนี่
เออมีตลาดก็บ่ได้ลงดอกลูกฮอดเวลาไปโรงเรียนเลย ไปเลยแล้วแหละ
ไม่อยากไปนั่งเรียน
อืมเดี๋ยวมาแดงแม่มาหับเดี๋ยวแม่ก็พาไปนาเนาะ เพิ่นอยากไปนาพี่น้องเอ้ย บังพ่อไว้
ไม่อยากไปนั่งเรียน
หนาว อื
ไม่อยากไปนั่งเรียน
ม มีอยู่บ่มื้อแบบว่าตื่นมาได้อยากไปโรงเรียนจังซี้
ไอ้ว่า เอาฝาจุ่มอัน ตอนนุ่นนอนแม่นุ่นเบาอัน
เออ
ที่ว่าจ้ะ
โอ้แม่ลืมมาไว้เลยว่าอันนี้แม่ตุ้มมาเลยแม่ลืมมาไว้ให้นนอยู่เฮียนโรงเรียนบ่ได้มีผ้าบ่สรุป มีอยู่บ่ผ้าตุ้มอะฮะ
บ่ต้องจุ่มมือนั่น มือนั่น มือนั่นจะบ่ได้จุ่มมือนี้จะบ่ได้จุ่ม
อืมอยู่โรงเรียนบ่ได้มีตุ้มบ่ อือ บ่ได้มีตุ้มบ่อยู่โรงเรียน
อืม บ่
แม่นบ่ <laughs> ครูคือว่ามีอยู่ดอก
อืมบ่อยากจุ่ม
เออนนท์บ่อยากตุ้มอันนั้นน่ะเพิ่นมีอยู่หั้นนนท์บ่อยากตุ้มอันนั้นน่ะ
อันนั้นนุ่นจะบ่อยากจุ่ม
<laughs> เออ ไปพี่น้องเอ้ย อ่าเข้าห้องแล้วบ่คือสะม้อยแท้อานนท์
อันนี้เพิ่งเริ่มมาเนี่ย
คือสะม้อยแท้โรงเรียน เดี๋ยวมันหนาวเนาะอานนท์ ผู้ใดก็มีแต่อยากเข้าห้องแล้วแหละพุ่นน่ะแก้มแตกเบิดแล้ว
ลงมาอ่ะคือหนุ่มเขินแท้มันนี่ฮะ
อ้าย <laughs>
มา เอาไว้มันหนาวอ่ะ
เดี๋ยวมันหนาวสบายดีก่อนลูก
ไอ้ เราซื้อหาวลูก โดย
โดย
คือมันหนุ่มเขินแถมมือ
<laughs>
ใส่รองเท้าให้ก็ได้
โดย
ไปเข้าห้อง
มีรอยเท้าอยู่บ่
<coughs> รองเท้าบ่ได้เอามา
อยากเย็น
อ่ะอันนี้แนวกินเสื้อ
โดย
โดย
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ
เรียกแตกเลยฮะ
เด้อ เด้อมันจังบ่หนาวเด้อ กลับเฮาอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อ เอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย อันก็สิบ่ใส่รองให้เพิ่นน่ะเพิ่นอยากถอดว่าซั่นน่ะมื้อเช้านี่ก็ใส่แล้วเพิ่นก็ถอด ต้องต้องเอามาอ่าใส่ให้นะให้ครูบังคับ <laughs> ครูครูบอกว่าบ่ให้ถอดก็จักว่าสิบ่ถอดอยู่บ่จัก
ไม่ปวดเนาะ
เอ่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะพากันเดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาตัดมาอีกวันนี้อยู่พี่พี่น้องเอ้ยเป็นห้านเสื้อผ้าเนาะ พากันเข้ามาตลาดมาเบิ่งห้าน มาเบิ่งเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ หนาวเนาะ มาเบิ่งเสื้อผ้า ว่าหมวก อันนั้นรอบ่ว่าซั่น
ใส่เบิ่งเลือกเบิ่ง
เอาแบบนี้ รอดี ลายแบบนั้น
มันมีเข้าที่ขา
ดีอยู่เด้เนาะ ได้บ่งามบ่
งามใหญ่โพดได้น่ะ
เพิ่นว่าสี่ปี <laughs> ใหญ่บ่เนาะ
บ่ได้ ใหญ่โพด
เอาหน่อย
เอ้ยซ้ำนี่อนุนใช้ได้นี่ซ้ำแท้นี่
จำนั่นนะ
แม่น
ใช่บ่ครับว่า แต่ว่าคุณนี่ไปเอาแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เอาแล้วนะรอบ่
เอองามอยู่ตัวนี้ก็ พอดีซ้ำนี่
หรือว่าเอาสีนั่นบ่
ได้อยู่
มันคนละสีเด้ โอ้ยอ๋อ
บ่แม่นบ่
ซูเปอร์แมน
<laughs>
ชมพูนี่เนาะคือสิได้อยู่ตัวนี้ เพิ่นมักเพิ่นยักเนาะว่าซั่นเนาะ
จังว่าเด้อเนาะ
สีแดง เอาให้เพิ่นจ้ะ เพราะว่าหาซื้อเสื้อยากเพราะว่าเพิ่นน่ะสี่ปีบัดคนตัวน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ยใหญ่ดี
ไหนมันมันก็บ่
มีตัวนี้แล้ว
ก็บ่เอา
ฮุบเนาะ
เออมีตัวฮุบแล้วมันบ่มันบ่
โอ้ย
เลือกเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันคนละสีเด้ว่าซั่น
เออคนละชีนั่นแหละ
เออเอาสีนี้บ่เนาะ
แล้วแต่มักได้เนาะเอาแล้วสีแดงก็ได้อยู่งามเบิด แล้วบ่สองสี
งามเบิดเนาะ แต่ว่าก็ สิเอาเบิดสองเนาะ เอาเบิดสอง เอาเป็นเอาเสื้อเอา นี่ สองสี
แสนหนึ่ง
อ่ะพี่น้อง พากันมาแวะซื้อยาให้อันเฒ่าปู่เนาะ เพิ่นเพิ่นนั่นเป็นหยังอีกแล้วบ่เซ็น <laughs> เจ็บข้อมือ
เจ็บข้อมือคือเก่า มันมียาหยังให้กินน่ะมันดีเจ็บข้อมือบ่เซาจักเทื่อ
เจ็บข้อมือบ่เซาโอ้ย เอ้า โอ้
นมก็มี
ขาค้ำเพิ่นนั่นเนาะ อยู่ๆก็ล้มพี่น้องเอ้ย <laughs>
สลายแน่เลยก็ชื่อลาบพัด พญาอินทรีหมวดกระโดงเลยก็เสือมังกร
อืมคือมีหลายอย่างแท้เนาะบัด
หลายนะ
กินกินเมื่อแต่กินยาก็
เออ
มันมันถูก
เสือมังกรกับผู้เฒ่าก็มักกิน
ไปว่าเจ็บข้อมือนะ
ข้อ นี่เนาะคือจะเป็นบ่ลงเลย
หมดขอ หมดกระดกหมดขอก็พญาอิน
อ่า
ลาบพัด
ซื้อเมื่อให้ท้าวปู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บข้อมืออีกแล้ว โอ้พุ่นน่ะ
หลายแนวคนใดคะแนนมาโอ้จะทิพย์กว่าอย่างคนเอาตัวผมโฆษณาได้นี่ฮะ
อืม
ลาบพัดพะเนี่ยเด้ อันนี้ก็ให้เพิ่นกินมื้อละขวดได้นี่หมดกระดง ดีเด่น
เอาเมื่อกินเป็นบางอย่างก่อนเนาะ
เออมันมันยัง
อยากกินซับใส่กันก็ได้ผู้เฒ่ามากินอยู่แล้ว
คือขวด
บ่
คือร้อยเนาะ
แม่มันหนักดีได้หมดประดงขอให้มันในเพจฮะโฆษณาเสือมังกรเนี่ย
<laughs> เออ
เครื่องดื่ม
หมดประดงปวดของชามันเป็นเอ็มร้อยเลยมันเป็นสมุนไพรนะจ๊ะ
คือเอ็มร้อยบ่ มันเป็นสมุนไพรขวด
แต่มันหกมาเป็นขวดน้อย
<laughs> ขวดเพิ่นคือซื่อ
ให้คนกินมีแห้งได้ผู้เฒ่าหมักกินคือยัง
ๆโดย
อันนี้มันยังแต่ตัวนี้
พญาอินทรีเนี่ย
พญาอินทรี
ก็เป็นขวดน้อยคือกัน
เป็นน้ำบ่ตัวนี้
แม่นได้ขวดน้อย
อืม
ขวดนึง
เป็นน้ำอีกบ่นี่กะ นึกว่าเป็นเม็ดนะ
ได้เป็นเม็ดกับพิลาพัดได้พญาอินทรีนี่อันนี้ก็หมดประดงอันนี้ก็หมดประดงอันนี้ก็เป็นเม็ด
อืม
อันนี้ผู้เฒ่าซื้อกินดีอันนี้ค่ะเพิ่นมีแห้ง
อืม
หมดประดง
ตัวตัวได้สดีข้อ
ที่ขอมันสวน
เออคือคือหม้อนี่น่ะดีข้ออ๋อ
แม่นแม่น
แล้วแต่เราสิเลือกกินตัวใดสิบ่
ผู้เฒ่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากินค่ะผู้ใหญ่อันนี้หั่น
เพิ่นกินแบบได้เนี่ยกินจิบกินบ่หรือว่ากินเบิดบาดเดียว
เสือมังกรนี่ขายดี เศร้าโจกแรงโจกนี่ตัวนี้กินเบิดบัดเดียวเศร้าเขิงแรงเขิง
อืม
อืมตัวนี้เศร้าพาแรงพาเพนพา
อันนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำคือกันบ่
แม่นได้เดี๋ยวเดียวนะ
โอ้ แบบนี้แบบนี้คนแบบนี้
ตัวนี้เป็นเม็ดนี่พิลาพัด
เอาเป็นเม็ดจังว่าง่ายกว่าจัก
ตัวนี้เสือมังกรนี่เพิ่นกินนี่ลางคนก็กินเบิดบัดเดียวเศร้ากวดแรงกวด
อืม
ผู้บ่กินบ่ประหยัดก็เขาหักมีแฮง
มันสิกินแบบคืออันเอ็มร้อยนี่เนาะ
แม่นหักมีแฮงได้นี่ค่ะ
อ๋อ
เอาเนี่ยเนาะคุณพ่อเอ้ย
เป็นเม็ดบ่ว่าแสนกินง่าย
จากเขาว่าให้ถามเจครับมีบ่
มีโอ้แต่กาแฟ
เอาไป
เอาแบบเอาแบบคือเราเคยกินเนาะ
มันยามันเกินแล้วเนาะ
เอาพี่น้อง เอายานวดนำแม่ เอายานวดให้เรา
ยานวดเนาะ
อยู่ใช้แบบเราเคยใช้อะ
อ่าเพิ่นยังอยู่คำบ่ทองบ่คือหยัง
กันความสี่สิบห้าพัน
คำบ่ สีเขียวเด้
อ๋อ นี่บ่ เราเคยใช้เนาะ
ต้องเปลี่ยนนำบ่เนาะเอาเอาเอาในในต้องเปลี่ยนนำบ่มีต้องเปลี่ยนอยู่บ่
อืม บ่ได้สั่งเขามันขายบ่ดีแล้วเนาะถึงเขียนมันบ่ดังเดี๋ยวนี้
อ๋อ มันมัน มันล้าสมัยแล้วบ่
คนตู้ดังกว่าแล้วเนาะ
แม่นพวกเขาโฆษณาเลยมัน
<laughs> เออ
มันแล้วมัน
แบบขายบ่ดีล่ะ
มันก็ดีอยู่ได้วางหันกิจก็ได้
อ๋อ
แม่นบ่บ่เสือมังกรให้พ่อเพิ่น
โอ้มันเป็นยี่ห้อของเพิ่นบ่
มันหักดีเด้เพิ่นมักกิน เอาเสือมังกรมันก็โฆษณาในเพจหมดประดงให้เพิ่นกินแล้วเช้ากวดแลงกวด
อือเอา ลองเอาเมื่อกินเบิ่งบ่จักขวด
แบบใด
เอานี่แหละ
แม่
อันนั้นแหละเราว่ามีแรงแล้ว
เอาหลายๆขวดก็เอามันก็บ่ได้แพงนี่สิบห้าพันกีบนึง
อืม
เขาเจ้าแฮงซื้อเป็นแพ็คมาให้พ่อเฒ่าหั่นส่วนหลายมาให้พ่อเฒ่ากินนะ
บ่เรา แบบว่าเมื่อกินเบิ่งก่อนจั่งซี้นะอ่า
มีแฮงอันนี้ฮะเสือมังกรนะ
บ่เอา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 
หกขวดก็สามสิบ
อ่า มากินเบิ่งก่อนเนาะอ่า
สามสิบเป็นแสนสี่แสนแปด
ว่าถ้าว่าดีขึ้นมีแรงก็จั่งอ่ากินอ่า
ไม่แห้งเสือมังกร
มาซื้อเอาใหม่อีกอ่า
อะไร แสนหนึ่งก็สิบพันบวกเสือมังกรสามสิบบวกมังกรพันสี่สิบห้าแสนแปดสิบห้าทอนสิบห้า
เอาให้ถามไปเจอเฮ้อ
อืม
เจ๊เฮิบหมดเลยเป็นเม็ด ยังแต่ยังแต่กาแฟมันกาแฟเจ็ดสิบห้าพ่อเจ๊เฮิบผักกล่องพันสอง
เนาะ อันนี้ พญา พญาอินทรีเนาะเนาะ
แม่นกระบดกระดงหักกินอันนี้เสือมังกรก็ได้พญาอินทรีละกว่าเจ็ดสิบ
อืม โดย โอ้พวกอันนี้เป็นยาเลยเนาะ
แม่ หักแต่นี่ผู้เฒ่ามักกินแต่แท้แต่เพิ่นมีแฮงไวกว่าถ้าเพิ่นกินแล้วมื้อละขวด
โดย อืมจะว่ากินข้าวหวานรวมๆจังเนาะ
บ่ายๆกินก็ได้แบบนะ
<laughs> เออ
มื้อละกล่อง
โดยโดย
มันหนักมีแฮงไวเสือมังกรเนี่ยขายดีเสือมังกรเนี่ย
อ่าพี่น้องเอ้ย โดยป้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกลับบัดนี้แวะซื้อยาให้เฒ่าปู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บคอว่าซั่นเนาะ
เออถอดปวดขอบประดง
อากาศหนาวเจ็บคอเลยเนาะ
อืม
เป็นนมก็มี
เออมันหนาวบ่เนาะหนาวเอ็นจองบ่ผู้เฒ่า <laughs> หนาวเอ็นจองบ่ <laughs> เจ้าของเจ้าของเราเบิ่งเออเราสิเลิกติดตามข่อยบัดนี้แหละ
เออ
<laughs> อ่าบ่เซนเบิ่งในหันมาเบิ่งในทางนี้เจ้าบ่อยากซื้อของขวัญปีใหม่ข่อยบ่
โอ้ยไหว
<laughs> โอ้ยฉันคือมาโอยคักโอยแน่แท้เนาะพี่น้อง
ไหวเลย
โดยเอาทั้งแม่น้องอานนท์ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ